อ่ะครับทีนี้ครับเราจะมาพิสูจน์ทฤษฎีบทวงกลมนะครับ ในหัวข้อที่ สิบเอ็ด นะ เส้นสัมผัสวงกลมและคอร์ดของวงกลมนะครับ อ่าทฤษฎีบทเนี่ยจะมีอยู่ว่านะครับ มุมที่เกิดจาก เส้นสัมผัสวงกลมกับคอร์ดนะครับ ตรงนี้ก็คือมุมตรงนี้เนี่ย จะมีขนาดเท่ากับมุม อ่าในส่วนโค้งของวงกลมนะครับ ที่อยู่ตรงข้ามกับคอร์ดนั้นเนาะก็จะเป็นคู่อย่างนี้นะครับ อ่าจะเป็นคู่อย่างนี้ อ่าก็ตามนี้เลยนะครับ มาพิสูจน์กันนะครับ อ่า ก่อนจะเริ่มพิสูจน์นะครับ เราจะไปตั้งตัวจุดศูนย์กลางวงกลมมานะครับ จุด O มา ทีนี้ เราก็จะ ทำการลากเส้นผ่านศูนย์กลางนะครับ อ่า โดยสตาร์ทจากจุด P เนี่ยผ่านขึ้นไปนะครับ อ่ามายังจุด C ตรงนี้ อ่าเราจะลาก เอ ซี ตรงนี้ด้วยครับ จะเห็นว่ามุม ซี เอ พี ตรงนี้นะ มุม ซี เอ พี ตรงนี้เนี่ย มันจะเป็นมุมในครึ่งมุมในครึ่งวงกลมนะครับ ก็จะมีขนาด เก้าสิบ องศาเนาะ ตรงนี้จากทฤษฎีบทที่สี่นะครับ ย้อนกลับไปดูได้ เอาล่ะ ซึ่ง เนื่องจากมุมนี้เนี่ย นะครับ มันเป็น เก้าสิบ องศาถูกไหมครับ ในรูปสามเหลี่ยมตรงนี้รูปสามเหลี่ยม ซี เอ พี นะครับ แสดงว่ามุมตรงนี้เนี่ย นะจะต้องรวมกันได้ เก้าสิบ องศาด้วยเนาะ เพราะว่ามุมภายในรวมทั้งสามมุมแล้วเนี่ยต้องเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ นั่นหมายความว่ามุม A C P นะครับ รวมกับมุม A P C จะเท่ากับ เก้าสิบ องศานั่นเอง เราก็จะเก็บไว้เป็นสมการที่หนึ่งนะครับ ต่อมาเรามาดูตรงนี้กันบ้างครับ เราเห็น โอ พี ไหมตรงนี้นะฮะ มันจะตั้งฉากอยู่กับ โอ พี ตรงนี้มันจะตั้งฉากอยู่กับ เอ็ม เอ็น นะ ซึ่ง เอ่อเพราะว่านะครับตัว โอ พี ตรงนี้เนี่ย มันเป็นรัศมีใช่ไหมแล้ว เอ็ม เอ็น ตรงนี้นะครับ มันเป็นเส้นสัมผัสวงกลมนะครับ ซึ่งที่จุด P เนี่ย เอ็ม เอ็น กับ โอ พี จะตั้งฉากกัน ทำให้เราได้ว่า โอ พี เอ็ม จะเท่ากับ เก้าสิบ องศานะครับ ตรงนี้มาจากทฤษฎีบทที่เก้า อ่ะทีนี้ โอ พี เอ็ม เกิดจากมุมไหนรวมกันบ้างนะครับ เรามี เอ พี เอ็ม รวมกับมุม เอ พี ซี ตรงนี้จะได้ เก้าสิบ องศานะครับ นี่สมการที่สองของเรา สังเกตว่าสมการที่หนึ่ง สมการที่สองเนี่ยมี เก้าสิบ องศาเป็นตัวเชื่อมนะครับ เราก็นำมาเท่ากันนะ นำสมการที่หนึ่งมาเท่ากับสมการที่สองนะครับ อ่ะ เราจะได้ A C P บวก A P C จะเท่ากับ A P M บวกกับ A P C นะ เราเห็นว่า A P C เนี่ยเหมือนกันนะ เราก็ตัดทอนไป เราก็จะเหลือ A C P จะเท่ากับ A P M อืม นี่ครับ A A C P จะเท่ากับ A P M ซึ่งยังไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการใช่เดียวนะครับ เรามี A P M อ่าใช่ครับ แต่เราต้องการให้มันเท่ากับมุม A B P นะ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหานะครับ เพราะสังเกตว่าทั้งมุม A C P ก็คือมุมนี้กับมุม A B P ที่เราต้องการเนี่ย ต่างก็อยู่บนส่วนโค้งตรงนี้ครับ ส่วนโค้ง A P ตรงนี้ทั้งคู่เลยนะ โดยทฤษฎีบทที่ ทฤษฎีบทที่สามนะครับ เราก็จะได้ว่า A C P เท่ากับ A B P ตรงนี้โดยทฤษฎีบทที่สามนะครับ อ่ะ เรามีตัวเชื่อมตัวนี้นี้นะครับ เราจะได้ว่า A P M เท่ากับ A B P แล้วนะครับ ก็จะได้คู่นี้มา สำหรับในอีกคู่หนึ่งก็คือมุมฝั่งนี้นะครับ ก็สามารถทำการพิสูจน์เนี่ยในลักษณะเดียวกันประมาณนี้ได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับ